ก่อนที่จะเข้าไปด้านในเล่นเกมนะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอปรับสายตานิดนึง เพราะว่าข้างในมันมืดมากเลย
ใส่แว่นสีแดงไงนะ
ใช่มันสีแดงนี่แหละ รู้เปล่ามันช่วยปรับสายตาเราให้มองเห็นในความมืดได้ดีขึ้นนะ
เพื่อ
จริงๆ นี่ถ้าไม่เชื่อนะคะ ต้องไปชมเกร็ดความรู้เรื่องนี้ค่ะ เดี๋ยวแพมจะเล่าให้ฟัง
วิธีที่แพมทำอยู่นั้นเป็นหนึ่งในวิธีที่ช่วยปรับสายตาของเราเมื่อต้องอยู่ในสภาวะที่เจอแสงน้อยหรือความมืดได้จริงๆค่ะแม้มนุษย์จะสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆในที่มืดได้ไม่ชัดเจนเท่ากับสายตาสัตว์ที่หากินในเวลากลางคืนแต่มนุษย์เราก็สามารถเพิ่มขีดความสามารถการมองเห็นในที่มืดได้นะคะเพียงแค่ฝึกฝนและใช้ประโยชน์จากสิ่งที่มีอยู่และนั่นก็คือการใช้ประโยชน์จากเซลล์รูปแท่งซึ่งเป็นเซลล์ที่ทำหน้าที่รับแสงสว่างมีอยู่ในตาของเราทุกคนเซลล์ประสาทรูปแท่งนี้สามารถมองเห็นได้แค่สีดำและสีขาวส่วนภาพที่ได้รับนั้นก็ไม่ค่อยชัดเจนนักแต่เซลล์ตัวนี้สามารถทำให้เรามองเห็นในเวลากลางคืนได้ดีแบบสุดๆเลยล่ะค่ะแต่ว่าต้องใช้เวลาประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีในการปรับตัวเมื่ออยู่ในความมืดนะคะฟังดูอาจจะนานไปสักนิดแต่อย่าเพิ่งตกใจนะคะเพราะแพมมีวิธีกระตุ้นให้เซลล์รูปแท่งนี้ทำงานได้ดีและเร็วขึ้นแต่จะด้วยวิธีไหนบ้างไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ วิธีที่หนึ่งถ้าต้องการมองเห็นในที่มืดพยายามมองไปยังแสงไฟสลัวโดยไม่ต้องมองไปที่แสงไฟนั้นตรงๆเพื่อกระตุ้นให้เซลล์รูปแท่งออกมาทำหน้าที่แทนเซลล์รูปกรวย สอง สวมแว่นตาหรือแว่นดำน้ำสีแดงเพราะแว่นตาสีแดงจะปิดกั้นแสงทั้งหมดในช่วงคลื่นที่ตามองเห็นยกเว้นแสงสีแดงจึงทำให้เซลล์รูปแท่งสามารถปรับตัวเข้ากับความมืดได้ดี สาม พยายามอย่ามองไปที่แหล่งกำเนิดแสงตรงๆเพราะแสงสว่างจ้าจะบีบให้รูม่านตาของเราหดเล็กลง สี่ ให้ดวงตาของเราปรับตัวเข้ากับความมืดเองตามธรรมชาติโดยการนั่งอยู่ในที่มืดสนิทสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเพื่อให้ร่างกายของเราค่อยๆปรับตัว ห้า หลับตาให้สนิทแล้วใช้ฝ่ามือกดลงไปนวดบนดวงตาเบาๆหลังจากนวดได้สัก ห้าถึงสิบ วินาทีให้ลืมตาขึ้นจากนั้นเราจะสามารถมองเห็นในที่มืดได้ดีขึ้นค่ะ
อ้าวแพมอย่างนี้ใครที่ใส่แว่นตาสีแดงก็สามารถมองเห็นในที่มืดได้ดีสิครับ
ไม่เสมอไปค่ะปั๊บ มันก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรากำหนดไม่ได้ อย่างเช่นอายุแก่ๆแบบนี้ไม่ได้
เดี๋ยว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 ใครแก่
โอเคอ่อนอ่อนอายุอ่อนวัยก็ได้อะอะเอาล่ะเราก็เตรียมความพร้อมในการมองเห็นในที่มืดกันไปแล้วนะ
เอา
ต่อไปเราไปเล่นเกมเพื่อความสนุกเลยไหม ไปดวลกันเลยว่าใครแม่นปืนกว่ากันเออแต่ว่าไปยังไงอะไหนทางเข้า
ด้านนี้เลยครับ
อันนี้เหรอ โอเคเข้าไปเลยเหรอ
ใช่ ใช่เปิดเข้าไปเลย
เข้ายังไงอะเปิดไม่ได้
<laughs> ที่เปิดอยู่นู่นที่เปิดอยู่นู่น เปิด
แล้วทำไมไม่บอก
กด
กดตรงนี้นะ
กด
เหนื่อยใจกับเพื่อนคนนี้จริงๆเลย โอเค หลังจากที่เมื่อกี้ได้กรอกชื่อไปละ เดี๋ยวเราไปหยิบเสื้อตรง number ของเราดีกว่า
ได้ครับ
ของแพรเป็น number ที่หนึ่งค่ะ
ของเราเบอร์สองครับ
แล้วก็ของแพรเป็นสีแดง
ของปั๊บสีน้ำเงินนะครับ
โอเค ใส่ยังไงอ่ะ เอาใส่เลยใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวเราช่วยใส่อ่ะหันหลังมาเดี๋ยวเราช่วยใส่
นี่ อารมณ์เหมือนเสื้อชูชีพเนาะ หุย
ติดไม่ถึงนะเนี่ยอ้วนนะเนี่ย
ไม่ใช่ละเอาจะ cylinder
นี่
อ๋อวิเท่อะ โอเคปั๊มไม่ต้องใส่แล้วกลับบ้าน เล่นคนเดียวกลัว
โอเคงั้นก็กลับมานะสวัสดีครับ
กลัวแกโดนยิงไป ไม่ใช่ไม่ได้ก่อนเอาใส่ของตัวเอง ก็คือเวลาที่เรายิงอ่ะปั๊บ คู่ต่อสู้ของเราจะไฟจะดับไปใช่ไหม
ใช่แล้วจะมันจะสั่นด้วย
แล้วเราต้องยิงตรงไหนอ่ะยิงตรงต้องโดนเลเซอร์เลยเหรอ
ตามจุด ใช่
เกมหนึ่งกี่นาทีนะ
สิบห้านาทีครับ
สิบห้านาทีแล้วก็เวลามันจะหมดเราจะรู้ได้ไงว่าหมด
ไฟมันจะดับ
อ๋อไฟมันจะดับโอเค่โอเค
ใช
พร้อมแล้วอะ
พร้อมไหม
พร้อมแล้วอะ
นี่เต็มตัวมาแพ้เลยนะเนี่ย
เหรอ
อืม
ดีมากเพราะนี่ก็เตรียมตัวมาชนะ